สวัสดีครับผมวันนี้ลุงดำพามาดูสวนครัวหลังบ้านนะครับผม ว่าจะมีอะไร มั่งครับผม เชิญดูได้ครับผม นี่ครับต้นอินทผลัมก็มีครับ ต้นอินทผลัมนะครับฝั่งนู้นจะเป็นต้น อะโวคาโดครับสองต้นอะโวคาโดครับผม ก็มีพวกผัก ต่างๆครับกระชายก็มีครับผมใบเตย ใบเตยนะครับผม ดูฝั่งนี้ครับ นู่นครับฝั่งนู้นเป็นต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวานบ้านนะครับเนี่ยครับสองต้นฝั่งนี้ต้นหนึ่งฝั่งนู้นต้นหนึ่งอันนู้นเป็นต้นมะขามหวาน อันนี้เป็นต้นสละนะครับ ต้นสละนะครับ นี่ครับ สองต้น มี ต้นกะเพรา งามๆ แล้วก็เมเนี่ย ดอกแครครับผม เป็นผักพื้นบ้านเรานะครับผม ต้นกล้วยครับ นี่พามาดูมะละกอ มะละกอหลังบ้าน นี่ครับต้นมะละกอครับ มะละกอแขกดำนะครับผม อันนี้ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนก็ปลูกนานแล้ว ไม่โตสักทีหนึ่ง นี่ครับ มะละกอครับ ดูสิครับ นี่ครับ สวนหลังบ้านนะครับ ทำเป็นสวนเล็กๆหลังบ้านนะครับผมเอาไว้ รับประทานเองนะครับผม ไม่ต้องไปหาซื้อเขานะครับผม อย่างเช่นมะละกอพวกนี้ครับผม ก็ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ อยากกินส้มตำอะไรก็ เอามะละกอที่บ้านแล้วครับผมเนี่ย เก็บมะละกอที่บ้านเราครับผม นี่ครับปลูกไว้ หลังบ้านนะครับผม พอได้กินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมะนาวหลังบ้านนะครับผม โอ้โหเป็นพวงเลย ดูดิ พวงนี้กี่ลูกวะเนี่ยห้าลูกโอ้โห ยังมีลูกเล็กๆอีก พวงนี้กี่ลูกอ่ะสี่ลูก โอ้โหมะนาวพันธุ์อะไรมาเนี่ยดกจัง นี่ก็มีครับเนี่ย ปลูกเองกับมือ โอ้ต้นใหญ่ด้วยลูกดกด้วย ดูสิครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย วันนี้ ใครมาทำมัน ครับ วันนี้ครับ เออมะนาวพันธุ์นี้ทำไมมาเป็นพวงพวงเลยเนี่ยดูดิ นี่ก็เป็นพวงอีก โอ้ นู่นข้างในนู่นก็มีนู่น หลายลูกกันเลยครับเนี่ย นู่นน่ะข้างในนู่น ลูกใหญ่ๆนั่นน่ะ
ดูดูจ้า
อ่า โอ้เยอะครับเนี่ย เนี่ย โอ้เยอะมากเลยครับ แต่แปลกมันมาเป็น พวงพวงเลยดูดิเนี่ย โอ้ เออตอนแรกนึกว่านึกว่าองุ่นที่ไหนได้มะนาว มันมาเป็นพวงเลย โอ้เป็นลูกเดียวเดียวก็มีเนี่ย เนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย เนี่ย นี่ครับ โอ้ข้างล่างก็มีเนี่ย ถึงดินอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย เป็นพวงเลย โอ้หลายลูกเลย พอได้กินอยู่นะครับเนี่ย นี่ โอ้เนี่ยยิ่งตัดก็ยิ่งแตกจริงเนี่ยดูดิ โอ้โห ต้นใหญ่ด้วยครับ เบ้อเลย นี่ครับผม แต่เราอยากให้มันแพร่หลายๆ เยอะๆนะครับเราก็ตัดกิ่งมัน เนี่ยตัดกิ่งพวกนี้ออกเนี่ย แล้วมันก็จะแผ่ไปเรื่อย เยอะมากเลยครับผมพอได้กินครับผม นี่ครับ งั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ